จากที่เราทำแตงกวาดองกัน วันนี้เรามาดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่า ไปดูเลย
แล้วจากที่เราทำอะไรกันคะ แตงกวาดอง เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดออกมา เดี๋ยวเราลองตัดออกมาดูนะ
ที่ฝั่งนั้นไม่จะบอกค่ะ พ่อพร้อม
เทออกมาเลยแล้วกัน
พ่อ พ่อป๊า พ่อป๊า พ่อป๊า
หนูดูก่อน หนูดูก่อน
พ่อป๊า
ว้าว
พ่อถามหนู
เดี๋ยวลองมาหั่นกันดูนะ
พ่อป๊าเคยถามหมาว่า อันเนี้ย ว่าพร้อมเห็นหนูทำด้วยนะ
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันแตง
หั่นแนวขวางเลยกรอบ
แตงกวาดองจะเป็นยังไง นี่ฉ่ำเข้าเนื้อแล้ว
ๆเอาลองกัดเลยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวลองชิมกัน
ดังกรอบไหม
ทับทิมชิมค่ะ
ชิมไม่ชิม
อืม เปรี้ยว อร่อย กินเป็นเครื่องเคียงกับสเต็กได้เลยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย